วันนี้ค่ะมาทำอาหารนะคะ เมนูวันนี้คือ แกงอ่อม watercress ใส่เนื้อหน้าอกไก่แล้วก็มะเขือเปราะนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆค่ะ เนี่ยค่ะ เนื้อหน้าอกไก่นะคะ ที่หั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีหัวหอมมีพริกนะคะ มีตะไคร้ค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นใบแมงลัก ใบแมงลักที่ปลูกเองค่ะ ที่สวนข้างบ้านนี้เองค่ะ และก็ watercress นี่ก็ปลูกเองค่ะ ส่วนมะเขือเปราะนั้นแช่น้ำไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวเตรียมจะหั่นนะคะ มะเขือเปราะไม่ได้ปลูกเองหรอกค่ะ ซื้อมาเพราะยังปลูกเองไม่ได้ ยังไม่ได้ทดลองค่ะ เนี่ยค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะวันนี้